ไม่ต้อง
ทำหน้า เอาเปิดเลยค่ะ
ไม่ใช่หนูที่จะ
อย่าไปจับ
เปิดเลยเอามาเร็วมีอะไรบ้าง
อย่าไปแตะ
มีอะไรบ้างเอาเปิดเลย
เล่นเล่นเล่นแบบ What's it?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  ว้าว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 
ไอและไอและ
พรุ่งนี้ไม่ต้องไปโรงเรียน
วันนี้เหรอหรือว่าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
อุ้ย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 โคทิม
โอเคไหมป้าให้หยุดอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้โอเคไหม
ก็อายค่ะ
โอเคไหม
เข้าใจ โอเค ที ไม่
นี่หูยาวทั้งนั้นเลย สีม่วง
เออ
นี่มันยากยังไง
เสียง กี่กล่องแล้วคะกี่ตัวแล้วแกะออกมากี่ตัวแล้วคะ นับยังกี่ตัวแล้วคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดึงดึงดึงขึ้น ดีใส่กล่อง
อืม
หนึ่ง
นับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็หก
ทำไมนับซ้ำอ่ะ
เจ็ด
เอานับให้ครบนับให้ครบกี่อันนะคะ กี่อันคะนับให้ครบค่ะ นับค่ะนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
<laughs> จะนับรัวไปไหนอะ อ่ะ
อันนี้หก
เอาเปิดเปิดเอาแกะเลยแกะ
เจ็ดที่ไหน
แกะแกะอ่ะแกะ
ว้าวดูได้ดูดี มาดูด้วย มันไปได้แบบนี้เนี่ย แล้วหนูได้ไปแล้วอ่ะ
ไม่ซ้ำหรอกมันไม่ซ้ำ
อุ้ยหนูไม่ได้บอกซ้ำ
ไม่ซ้ำ เอาเหรอมันไม่ซ้ำหรอก เปิดสิเอาแกะเลยแกะออกจากถุงเลยค่ะ
เนี่ยหนูแค่จะพูดได้อันนี้อ่ะ
อืมอืม
อุ้ยอุ้ย
อืม
มันเหมือน
แกะใส่ถุงเอาไว้ในเอาพลาสติกอะใส่ในถุงใหญ่ไว้เดี๋ยวปลิว
วันนี้หนูเก็บได้
อืม
มันใหญ่มากเลย โอ๊ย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 ลืมคิด เฮ้ยมันลื่นใจ โดนอักเลยจืดจืดจืด กระตุกกระไตกันหมดเลย นี่ก็ผี แม่เรากลับไม่ได้แล้วเพราะมันแสบปก
อันนี้ของอันนี้อีกเลยนะ
เนี่ยมันแตกอะ
อืด อืด ได้ตรงนี้ด้วยเหรอ
ซ้ำไหม ซ้ำไหม
ไม่ซ้ำอันนี้ไม่ซ้ำ
อืม
แม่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 นี่เก๋ไม่ยากหรอก แม่
อืม
เอาไว้เสร็จแล้วก็ต้องสิ ที่มันออกนะก่อนฉี่ โอ้ยก็บอกเลย ที่มันเจ็บไป ลงมา ที่เราเก็บมา ไปลงมา ที่เหลือหนูเก็บ
อืมเก็บ
แม่เก็บไปเยอะเลย เดี๋ยวมาสิ อุ้ยตัวนี้มันสีเห็ดได้ด้วย ดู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 
เสียงยังพูดอู้อี้อู้อี้อยู่เลยนะเราอ่ะ
เอาตังมาบ้างสิ ฮะ หลายบล็อกแล้วนะ
ทอมมี่เอาตังมาบ้างป๊าป๊าทวง
หนูกระเป๋าตังอยู่ ที่นคร กระเป๋าตังหนูอยู่
อยู่นครเลย
ใช่
ฝากใครไว้อะ
ก็ฝากเจ้าไว้อ่ะ
ไหนโทรหาย่าด่วนเลยเอากระเป๋าตังค์ฝากย่าไว้ ตายแล้ว ตายแล้ว
วันนี้หนูไปรับย่าไม่ได้เพราะหนูเก่งกับตุ๊กตา
หลุด
ปูอ่ะ
อุ้ย
อะไรหลุดอ่ะ
อืม มันเป็นไออะไหล่มันมา
ก็ตาย
มันเป็นไอ้นั่นพวกมันพ็อปมัน มาคู่กันไงเอาถุงพลาสติกใส่กล่องสิคะ
ตายไม่น่าเลย
อ้าวแล้วที่เธอเอาใส่กล่องนั้นชุดแรกมันมีตัวประกบคู่ด้วยเล็กๆด้วยนะ กี่ตัวแล้วคะ กี่ตัวละ กี่ตัวละ กี่ตัวละ
ค่าตัวแล้ว
โอ้กี่ตัวแล้วเนี่ยว้าว
อันไหนอ่ะ อันไหนอยู่อ่ะ ปลาพบตัวไหน ตัวนี้หรือเปล่า
พบตัวนี้ตัวที่นอนนี่
อุ้ยตัวนี้นอนนอนเป็นไอ้นี่เลยอ่ะเอ้ยน่ารักอ่ะ
ตัวที่นอนนี่ตัวนี้ นี่ตัวนี้ ตัวที่มันนอนด้วยกันเนี่ย
น่ารักอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
นี่ไม่ต้องทำป้าทำเอง เดี๋ยวมันหักอีกมึงอ่ะ
อุ้ยตัวนี้มันนั่งได้นั่งได้
เนี่ยอันนี้ได้เหมือนในกล่องหมดเลยเนี่ย
อุ้ย อุ้ยเด็กบอกอุ้ย อ๋อนี่มันยืน
อ่ะ
คู่กัน
อาจจะเลยอันนี้ยืนได้อันนี้ยืนได้อ๋ออันนี้ยืนได้อ๋อ
ยืนได้หมดเลยเพราะอันนี้มันยืนได้
ยืนเรียงยืนเรียงเอาเรียงเรียงเรียงเอาถ่ายรูปถ่ายรูป หนึ่ง
ยืน
สอง สามโอ้โห